ตื่นเช้ามาเขาก็ไม่ดิ้น
ฮะ
เขาไม่ดิ้นอะไรเลย
อ๋อ ตอนนี้สภาพน้อง เป็นไงบ้างตอนที่เราเดินตื่นมาตอนเช้าอ่ะ
นอนนิ่ง
นอนนิ่ง มีเลือดออกอะไรไหม
มีเลือดออกทางปาก
ท้องปาก เหตุคือเหตุการณ์มันเป็นยังไง
ตื่นเช้ามาเขาก็ไม่ดิ้น
ฮะ
เขาไม่ดิ้นอะไรเลย
อ๋อ ตอนนี้สภาพน้อง เป็นไงบ้างตอนที่เราเดินตื่นมาตอนเช้าอ่ะ
นอนนิ่ง
นอนนิ่ง มีเลือดออกอะไรไหม
มีเลือดออกทางปาก
ท้องปาก แล้วแล้วตอนที่น้องดิ้นครั้งสุดท้ายน่ะคือช่วงไหน
สองทุ่มเขาก็กินนมอยู่
กินนมอยู่
ใช่
แล้วหมอบอกว่าสาเหตุการตายเสียชีวิตเนี่ยเป็นเพราะอะไร
หมอเขาก็ไม่รู้เหมือนกันหมอเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
ไปดู ก็สภาพเด็กคือตัวตัวแข็งครับ
ตัวแข็งแล้ว
ครับตัวแข็งตัวแข็งแล้วแล้วก็ แต่ว่าตอนจับดูมันมันจะมีชีพจรอ่อนๆนิดๆอ่อนๆนิดๆตอนจับดู
อืม อืม
คล้ายคล้ายๆกับมันมันคล้ายๆแบบมันมีชีพจรนิดๆครับ
อยู่อยู่ในสภาพไง
คือเอาผ้าห่อไว้เยอะครับผ้าขนหนูเป็นผ้าขนหนูกับผ้าเป็นเป็นผ้าผ้าห่ม
เป็นเป็น อืม
ห่อแบบเยอะมากเลย
อืมพันคอด้วย
ครับพัน
อืม
ครับ
อืมเขาเขาอาจจะกลัวลูกหนาวใช่ไหม
ใช่มันยังยังมีแบบชีพจรเต้นช้ายังเต้นช้าอยู่
พี่ก็ปั๊มไปถึงโรงพยาบาลเลย
ครับปั๊มไม่ปั๊มไม่ถึงตรงไอ้สี่แยกครับ
อืมแล้วเด็กก็หมดลมหายใจว่าไง
ใช่ครับแล้วก็ทางรถโรงโรงพยาบาลมารอรับที่นู่นแต่ผมปั๊มจากนี่ไปเลยปั๊ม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 ไปเรื่อยๆมีครับมีเลือดออกปากแล้วก็มีน้ำมูกออกจากจมูกครับ
อืม มีเลือดออกปากจมูกมีไหม อ๋อ
พ่อแม่เด็กเขาบอกว่าเอาลูกนอนไว้ตรงกลาง
เออ
เขาก็หลับไปแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลยครับคนไอ้ ญาติเขาไอ้จับเขย่าเขย่าเขย่าอ่ะมันจะมีน้ำมูกไหลออกมา
อืม อืม